พี่ปเมันพปิ้งมันพี่ปงมันยปิ้งมันเะไรปิ้งแไม่เหรอปิ้งมันพ่เราอันนี่พี่ปิ้งเีมีวงแดงอะไนี๋ยวเราคุนไมเราไม่มีวงแดงอ่ะมันมีงแดงมววงม่กันไเยเทีอเบมเรียบรอยชนไี่ไงอ สุดดยอเลยี่เอาเวียนตอนพักก่อนแม่บอกให้พักผ่อนโวดเน็เขาหแล้วเป็นใครไปโดนอะผมผมขอโทษผมไม่เห็นวันน็อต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 ะเจือกไม่พอแมวไม่มีผมั็ไม่มี อาหมิตันเป็นไงวะไอ่น่าซีมันตะกี้ย้อนนเหียผมมาเป็นรุดมาเป็นรูเตอร์ไอ้เรดอมนั่นรุดฮะโอเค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 เรดี้เรดี้เรดี้ที่เรดี้เรดี้วันต่อยตอยตอยต่อยตาอยต่อ หน้าตินโอ้ยแลเดฟลเอาแบกเวทแบกเวทแบกไอ้ตอมึงทำอะไรอะลุตลุดขออย้อมึงตบปากตัวเองสามร้อยเหรอีอีตีอีตีอีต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 ีอีตีอีตีตีตอีตีตีตตีอีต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 ีีตีตอีตีตอีอีอีตีตีตีอีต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 ตอีตีตีตี บอมบอมได้เลยบอมบอมได้เลยไอ้สัสเอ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 เัอยู่ไอ้เดียวจะแปโคตรแรงเลยบอกมูว่าบอกมแงเลอุ้ยไม่ทันกูตกูแตกกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกง กูได้ดอสต้วท yeah ีสามโอ้โหาับบันแมนนี่เราโหดกันมากเรายังไม่ตายกันเลยนี่หว่า engage now, counter, re-engage, re-engage, come on, cut them, cut them, give me a good counter, nice, amazing, oh, there <laughs> go, no problem, I believe I can fly, look at, this, look at this boys, look at this, look at this, fucking destroy them, kill them, kill them here, kill them, kill them, guys, nice. kill us, kill us, please, In three, two, and go deep, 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 deep. Oh my God! Oh my God! Push in, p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 ush in. Fucking clap them! Kill them here! Kill them here! We're all kill them. nice. Fucking finish them. Nice. Oh, sorry, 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 sorry. Oh, those nuns are beautiful. What the fuck? t 2 1 w a i t wait, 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 wait. k a เข,อขอ่า,ขาว่ะเขาว่ะรึงสวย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 ค้างอ่ะสวย What do you mean? You said wait and then you go in? เอ่อโอเคขอบคุณทุ้ค้องกครมา thank you. Thank you. ขอบคุณครับ Thank you seven thank you Shima s ิ k i ตาติดตุ้งตาเนี่ยหัวร้อนเหี้ย